อยู่ Narita Airport Terminal หนึ่งแล้ว เตรียมตัวกลับจ้า ดูกระเป๋าซะก่อน <laughs> ส่งอะไรเนี่ย
สภาพแต่ละคนไม่เหลือไม่เหลือ
สองก้อน สองก้อน แล้วก็ก็ยังมี <laughs> เป็น เป็นเป็นคนขยันหอบ
เหมือนเหมือน เหมือนบินดอนเมืองอุดรเลยวะ
เอออารมณ์ประมาณนั้นดีไม่มีลัง <laughs> เราได้อันนี้ส่งมาด้วยนะเรามาแลบแลบแลบเอาไว้ มันเป็นกุศโลบาย ไม่ให้ใครอยากแตะต้องกระเป๋าเรา กำลังจะกลับรอเช็คอินอยู่นะ ต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ Vietnam อีก สิบสอง ชั่วโมงกว่าๆ ตอนแรกจองโรงแรมไว้ใกล้ๆสนามบิน แต่ว่า cancel ไปแล้วเพราะขี้เกียจออก เพราะในสนามบิน Vietnam มันก็มี sofa bed ให้นอน อืม ช้อปปิ้งอีกแล้ว
มีเพราะนี่
นู่นไงจากะอีอีนั่นอะ Potato Farm ตรงนู้น
อ่า
อันน่ะเพียบเลย
อ่า
เออ เดี๋ยวกลับมาซื้อแล้วกันไปเซาวิ่งก่อนนะ ไปเซาวิ่งก่อน อันนี้ช้อปปิ้งกันเถอะ Narita Airport Terminal วัน
ดักสโต
เย้เย้เย้ถึงสนามบิน เติมเซินเยอะเตินเซินเยอะ เออ ชื่ออะไรนั่นแหละ แล้วตอนนี้เราได้รับสิทธิ์ให้ไปกินดินเนอร์ที่ที่ลาวที่ลาวของ <laughs> เรียกกัน ที่ลาวของสนามบิน
การบิน Vietnam airline
เพราะว่าไฟเราพรุ่งนี้แปดโมงเช้า จากจุดที่ จุดที่เราผ่าน immigration ไม่ใช่ผ่านตรวจของเหลวมาสักครู่เราก็ได้ขึ้นมาชั้นสามอีก ขามาทำไมเราไม่ได้ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ ตอนแรกเราก็ผ่านนี่นะ ที่เรายังงงๆว่าทำไงถึงจะได้เข้าเรานี่นะ
โอ้ยอยากเข้าห้องน้ำอ่ะมันจำกัดเวลากินปะวะ
ดีแล้วแหละ เออ
คือขามาเราอ่ะไม่ได้ไปตื้นมาไงเราเดิน
เออ ใช่ เราไม่ได้ไป ใช่ขามาเราไม่ได้ไปแสดงตนว่าเรามี flight ต่อ นี่ห้องน้ำ
เอาเป็นเออ
เอาไปตรงนู้นดีกว่าปะ
เออเป็นโซฟา
รีบจับจอง โซฟาสีเขียวใช่ไหม มันไม่ใช่ business class อย่างที่เราได้นอนตอนห้ามสูบบุหรี่ อืม นี่คือมาม่าที่เราได้ไปสั่งมา แล้ว pepsi กระป๋องสีขาวสดใส อืม กินแล้วนะ ฟ้าสว่างที่เตินเซินเยิด หลับท่านี้ทั้งคืน ข้างหลังนั้น อืม มีคนหลับ นอนตั้งแต่ประมาณห้าทุ่ม ตอนนี้เกือบหกโมงแล้ว trip จบแล้วแต่ยังไม่ถึงบ้าน เปลี่ยนเครื่องอยู่ที่ Vietnam นะคะ อ่า คิดถึงที่นอนสบายๆ ห้องน้ำสบายๆ เปลี่ยนเครื่องมันก็อย่างนี้แหละ เคยลำบากกว่านี้ก็ก็จริงอยู่ แต่ว่า มันก็แค่ติดความสบายมากไปหน่อย ที่จริงเมื่อคืนไอ้โรงแรมนั้นก็ไม่ได้สบายเลยนะ
อืมใช่มันแคบ
ห้องก็โป๊ยเดียว
หลับเพราะเหนื่อยอ่ะ
ใช่เพราะเราด้วยเพราะเบียร์ด้วยแหละ เราก็ดึกด้วยแหละ
จริงๆอ่ะมันลดขนาดเตียงเราลงก็ได้นะ
ใช่ไหมเตียงมันใหญ่เกินไปอืม
ของเธอเป็นสองชั้นอ่ะเออนอนพอ
เรามีเวลาตั้งสิบสองชั่วโมงก็เลย อืม ขี้เกียจไปแปรงฟันขี้เกียจล้างหน้า แต่ก็ ดูก่อนว่าจะหลับได้ไหม ถ้าหลับได้ก็หลับ <laughs> วันนี้พักผ่อนก่อนแล้วกันเนาะ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ที่กรุงเทพ ตื่นได้แล้วจ้า คนนอนกันเยอะเหมือนกันนะนะ หนึ่งตรงนู้นสองข้างหลังก็มีนะ ตื่นแล้วล่ะจ้า ถึงกรุงเทพแล้ว สภาพสวยเหมือนเดิม เจอกันใหม่ trip หน้าค่ะ จบ trip แล้วจ้าถึงไทยตอนสิบโมงยี่สิบห้า เธอมากับฝน